สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีครับผู้ที่มีใจรักในออฟโรด สี่คูณสี่ วันนี้น้ำยามไม่ได้มารีวิวรถครับ น้ำยามมา อวดรถว่า รักและชอบ <laughs> นี่คือรถ ที่เรียกว่าตำนานออฟโรดราคาถูกคุณภาพเยี่ยมของ Suzuki Caribbean นะครับ เดิมนั้นจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ไม่เดิมครับ น้ำยามไม่มาแนะนำไม่ได้มารีวิวแต่มาอวดเพราะว่าน้ำยามไม่มีความรู้เรื่องเหล่านี้นะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่าชอบแล้วชอบแล้วชอบแล้ว
โอ้ โอ้
เหตุผลที่บอกว่าชอบ ชอบเพราะอะไรชอบเพราะความชอบส่วนตัวครับท่านผู้ชมครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจกับหนุ่มน้ำยามครับ กดเข้าไปที่หนุ่มน้ำยามจะมีเพลงหลายๆเพลงรวมทั้งเพลงนี้ครับ ในนามของนักร้องกฤษกรกฎครับ ออนซอนเมืองสกล คืนวันแห่ดาว คุณนายสวนยาง ฟ้าสวยวันใหม่
ครั้งหนึ่งแห่ปราสาท ที่สกลนคร
ใช่เลยครับ พี่น้องไม่ ต้องแปลกใจว่าน้ำยำพูดผิดไหม Suzuki Caribbean ครับแต่ก่อนเป็นตู้ปลา นะน้ำยามเอาตู้ปลาออกมาเพื่ออาจจะให้มีกระบะมาบรรทุกแล้วก็มีแคปได้นั่งสบายๆก็เลยใส่ Big Cab ตัวนี้แหละครับ Big Cab ใส่แหลกหลังคา คิ้วขอบล้อ และก็จะมีกาดด้วยนะฮะ กาดคิ้วขอบล้อมีกาดบันได ส่วนยางนี้เป็น กึ่งมัทเรนครับ เป็นของแม็กซิส ถังน้ำมันสำรองครับ ยางอะไรยังเหมือนเดิมของเดิมครับ
คืนวัน แห่ดาว
คืนวันแห่ดาวงานเพลงของกฤษกรกฎครับเจ้าของช่อง
กับสาวชาวเมืองสกล
แรกหลังคามีกาดกระจกด้วย กันชนด้วย
ให้เพียง
นี่จากอูดิต เซอร์วิส เมืองสกลครับออฟโรดเมืองสกลต้องรู้จักที่สี่แยก สกลกาฬสินธุ์ ใครผ่านมาทางสี่แยกบายพาสสกลกาฬสินธุ์แล้วจะเจอร้าน อูดิตเซอร์วิสน้องชายที่รักดูแลสุขภาพรถให้ครับ ท่ามกลางสวนยางครับ คุณนายสวนยาง
อยู่แถวสวนยาง มีน้องนวลนางอยู่เคียงข้างทุกวันทุกคืน ขอบใจคนดี
กันชนหลังแบบง่ายๆ เทิร์นเพลานะครับเนี่ย แล้วก็จะมี ไฟตัดหมอกไฟถอยด้วยนะครับ นี่ที่ ไคลแม็กอยู่ตรงนี้ชอบเสียงมากเลยครับบรึ้นบรึ้น <laughs> เสียงปั่นรถแข่งครับท่านผู้ชมครับ เออ เปลี่ยนท่อพักด้วยนะครับ โดยน้องชายที่รักช่างดิด ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสื่อสารในข่ายราชการนะครับ พร้อมใบอนุญาต ติดตั้งสถานีประจำรถ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าจะเป็นอย่างไรครับ ฟังเพลงคุณนายสวนยางของกฤษกรกฎไปด้วย
วันหนึ่ง ถ้าพี่นั้นได้กรีดยาง ร่ำรวยสตางค์จะมอบให้นางนั้นเก็บรักษา
เปิดประตูออกมาก็จะพบกับบรรยากาศเดิมๆครับ เชื่อได้ยังว่านี่คือ Caribbean ไม่ใช่สปอร์ตี้ เอาตู้ปลาออกมา เกไหมยังเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ก่อนก็ติดแก๊สตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช้แก๊สแล้วนะครับ ก็จะมี เกวัดน้ำมันวัดความร้อน นะที่พิเศษตรงนี้ก็คือท่านผู้ชมครับ น้ำยามกำลังขาไม่ค่อยดีเหยียบคลัตช์ลำบากก็เลยเปลี่ยนจาก รถเกียร์ธรรมดามาเป็นเกียร์ออโต้นะฮะนี่ จะจัดอยู่ตรงนี้นี่คือ เกียร์ slow เกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อทุกอย่างใช้ได้ปกติครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องแปลงไฟบ้าน สามารถที่จะเอามาขับขานเสียงเพลงอยู่กลางสวนยางครับ อันนี้ขายราชการ ส่วนนี้ความเชื่อส่วนบุคคลครับ <coughs> เป็นแม่ยานางเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรถครับ ข้างในก็จะมี ไฟห้องโดยสารนะครับ เบาะนี้เป็นเบาะที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ <coughs> นี่แคบกว้างเลยนะนั่งสบายๆเลย legroom headroom เหลือเฟือนะครับ ขออนุญาตหน่อยมัน รกตามสภาพของรถคนหนุ่ม <laughs> กล้องสองเป้าไปซ้อมกีฬายิงปืนเพิ่งมาแล้วเจอฝุ่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันบ้างครับ <laughs> แอ โชคกันสะบัด ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับนั้นเทินเพลาครับ ในช่างดิดทำให้ เป็นน้องรักที่มีน้ำใจมากๆเลยนะครับแต่งรถสวย กาดหน้ากาดหลังกันชนทำเองหมดเลยนะครับ มีส่วนสั่งมาบ้างอย่างแรกหลังคา นะอื่นๆส่วนตัวกระจังหน้านี้จะใช้แบบสไตล์จี๊ป น้ำยามชอบสไตล์จี๊ปครับ
ถ้าพี่นั้นได้กรีดยาง
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับ แต่ก่อนยังมีหม้อต้มยังไม่เอาออกครับใช้แก๊สในสมัยที่เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี จากเจ้าของเดิม ตอนนี้ไม่ใช้แล้วครับเลยติดตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ
ตกลง
หม้อพักน้ำใหม่
อย่างไร
ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับที่สำคัญคือพี่นะครับ Suzuki Caribbean ของเราครับทำไมเป็นยี่ห้อ Toyota นี่คือ เครื่อง Toyota สองจุดศูนย์ ครับ ช่างดิดวางเครื่อง สองพัน ให้แบตเตอรี่ใหม่ทุกอย่างโอเค นะครับรถล้างบ้างไม่ล้างบ้าง เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ ฟังคลอเขากับเพลงคุณในสวนยางของกฤษกรกฎครับ เห็นแล้วภาคภูมิใจ ถามว่าแต่งลุยไหม ไม่ครับน้ำยามแต่งหล่อแต่ก่อนลุยตั้งแต่สมัยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ขับเคลื่อนสี่ล้อขับสโลว์ขับทุกอย่างพอเกิดความคล่องแล้วเกิดความรักและสงสารไม่อยากให้ อ่าเขาไปบอบช้ำ หลังจากที่นายช่างดิด ยกสูงให้ เทินเพลา ทุกอย่างงบประมาณแบบราคามาตรฐานและก็เป็นการยกที่มีความแข็งแรง ได้มาตรฐานตาม วิศวกรนะครับ ฟ้าสวยวันใหม่ งานเพลงของครูสมยศดงภูยาวนเจ้าของเสียง เจ้าของงานเพลงครับ มีถังรีเซิร์ฟด้วยนะจริงๆแล้วจะมี เหล็กสำหรับพาดไม่ให้ มีคนมาเปิดฝาถังได้นะหล่นหายกลางทางเดี๋ยวกำลังรออยู่ มาวันนี้เมื่อที่บอกทางพี่ๆน้องๆที่รักโดยเฉพาะนักนิยมออฟโรดและก็นักแต่งรถสวย คอมเมนต์ลงมาหาน้ำยามนะฮะ คอมเมนต์ลงมาข้างล่างน้ำยามจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแนะนำน้ำยามด้วยน้ำยามไม่มีความรู้เพียงแต่ชอบ แต่งสูงพองาม เพื่อได้ขับไปช้าๆในชุมชนใครเห็นเขาก็โอ้โหหันหน้ามามองเลยนะท่านผู้ชมรถแถวๆนี้มีน้อยมาก นะครับ มีน้อยมาก
กอดกันไว้ สร้างโลกสวยด้วยมือเรา
อยู่กลางป่ายางครับ ฟ้าสวยวันใหม่ คอมเมนต์มาให้กำลังใจครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจกับหนุ่มน้ำยามไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬายิงปืน การออกอากาศสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่สองครับ นี่คืองานเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เปิดได้เลยนะครับ สื่อรักคลื่นใจ
จะให้โทรหาคนไหน
เจ้าของเสียงเพลงเป็นครูเพลง
ก็มีแต่เธอเท่านั้น
เป็นเจ้าของสวนยางด้วย
ยามใดใจเหงา อยากฟังเสียงคุณทุกวัน
ข้าวปุ้นเรคคอร์ด
อยู่ไกลก็เหมือนไกลกัน
สร้างกระท่อม
ทุกวันผ่านคลื่น
ให้น้ำยามมาถ่ายทอดออกอากาศตรงนี้ครับ
หลับตานอนฝัน ยังจำคืนวันชิดไกล ขอจงเชื่อใจ ตัวไกลแต่ยังคิดถึง
ขอทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์มีความสุขร่ำรวย หล่อๆสวยๆสดใสปลอดภัยทุกๆท่านครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ อยากให้น้ำยาม อวดอะไร แจ้งมาได้เลยนะครับหรือใครอยากสนใจกีฬายิงปืนก็เข้าไปกดดูได้เลยอยากฟังเพลงของน้ำยามในนามของกฤษกรกฎก็ได้เลยครับ
เสียงตามสาย ยังคิด
เสียงไก่ป่านะฮะนะ
สายที่โจเบอร์กลัวเธอจะเผลอเปลี่ยนไป
นี่เขาเรียกว่าบรรยากาศธรรมชาติอยู่ง่ายกินง่ายตายยากครับท่านผู้ชมครับ ด้านนั้นจะเป็นทุ่งนา เป็นฟาร์มไก่ไข่ ทางด้านล่างนี้ก็จะเป็น กระต่าย ทางโซนนั้นก็จะเป็นฟาร์มหนูพุกแล้วก็ฟาร์มปลาไหล จากนั้นก็เป็น โคขุน เป็นสวนครัว นะแปลงหญ้าเนเปียนี่บริเวณนี้อยู่ห่างจากหุบเขาภูพานไม่กี่กิโลเมตร สงบเยือกเย็นปลอดภัยไร้โควิดครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ